ไหนบอกออกทริปวิ่งร้อยยี่สิบกูบิดหมดปอกก็ยังตามไม่ทันเลย สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะครับกับช่วงของทริปสองล้อครั้งนี้เราจะเดินทางไปที่จังหวัดสกลนครผมเดินทางไปกับพี่น้องชาวสกายกลุ่มผู้ใช้รถจักรยานยนต์ BMW ในจังหวัดขอนแก่น คลิปนี้ผมพยายามจะตัดต่อให้กระชับที่สุดนะฮะตามที่ท่านผู้ชมได้แนะนำกันเข้ามาก็จะพยายามควบคุมให้อยู่ในช่วงเวลาสิบนาทีไม่ให้เกินยี่สิบนาทีนะฮะชอบไม่ชอบยังไงก็ติชมกันเข้ามาได้นะครับผมจะพยายามนำมาปรับปรุงแก้ไขให้ถูกใจท่านผู้ชมมากที่สุด ตอนนี้ช่องของเราก็จะมีการเพิ่มอุปกรณ์การถ่ายภาพขึ้นมานะครับผมได้แคะกระปุกนะฮะแล้วก็ไปซื้ออุปกรณ์ <laughs> ถ่ายภาพเพิ่มเติมมานะฮะไม่ว่าจะเป็นพวกกล้องสามหกศูนย์ที่ไว้ถ่ายรอบทิศทางนะฮะจะได้มุมแปลกๆไม่ว่าจะเป็นตอนขับขี่มอเตอร์ไซค์หรือว่าตอนไปเที่ยวสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆนะฮะแล้วก็ในภาพมุมสูงด้วยนะฮะซึ่งไม่ว่าจะเป็นไม้เซลฟี่สามเมตรอะไรพวกนี้หรือก็จะเป็นพวกโดรนที่ใช้ถ่ายในมุมสูงนะฮะแล้วก็พิเศษก็คือจะมี กล้องสามหกศูนย์ที่ติดอยู่บนโดรนด้วยนะฮะต่อไปนี้เราก็จะได้เห็นภาพมุมมองที่แปลกแตกต่างไปจากเดิมนะฮะจะไม่น่าเบื่อเหมือนตอนที่ผ่านมาแล้วนะฮะเพราะว่าเราเห็นผมขี่มอเตอร์ไซค์ขับรถมานานแล้วนะฮะในมุมมองเดิมๆ <laughs> ก็น่าจะเบื่อกันแล้วต่อไปเราจะมีภาพนะฮะเน้นไปที่ภาพการถ่ายในวิวจุดที่เราไปท่องเที่ยวต่างๆเพิ่มมากขึ้นนะฮะในมุมมองต่างๆแปลกๆที่เราไม่เคยถ่ายได้มาก่อนนะไม่ว่าจะเป็นภาพมุมสูงที่ต้องอาศัยโดรนหรือไม้เซลฟี่ระดับสามเมตรขึ้นไปนะฮะถึงจะถ่ายได้นะฮะแล้วก็เป็นกล้องสามหกศูนย์ที่ติดอยู่บนโดรนด้วยผมคิดว่าต่อไปเราจะได้ภาพที่ดีขึ้นอย่างแน่นอน ก็กลับมาที่การเดินทางของเรากันต่อนะครับก่อนที่ออกเดินทางก็มีการบรีฟเส้นทางนะฮะว่าเราจะวิ่งไปในเส้นทางไหนแล้วก็ใช้ความเร็วยืนพื้นกันที่เท่าไหร่ โดยที่นี่ก็มีการแจ้งว่าเราจะยืนพื้นกันที่หนึ่งร้อยยี่สิบนะฮะแต่คุณดูเลขไมล์ที่หน้าไมล์ผมแล้วกันนะ <laughs> ว่ามันหนึ่งร้อยยี่สิบจริงหรือเปล่า ก็อำเล่นขำๆนะฮะจริงๆแล้วผมจอดรถเพื่อจะเปลี่ยนแบตเตอรี่กล้อง GoPro นะฮะก็เลยปิดตามเพื่อนไม่ทันแค่นั้นเองนะทริปนี้เราอยู่กันที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทยนะฮะที่จังหวัดขอนแก่นมุ่งหน้าไปสู่จังหวัดสกลนครก็อยู่ไม่ไกลจากชายแดนประเทศลาวนะจุดหมายปลายทางของเราอยู่ที่ตึกหินโบราณตำบลท่าแร่ซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวอันซีนที่กำลังได้รับความนิยมในปัจจุบัน ระหว่างทางเราก็จะผ่านอุทยานแห่งชาติภูพานก็เป็นการวิ่งบนเส้นทางโค้งบนภูเขานะฮะซึ่งผมไม่ชอบวิ่งอยู่ท้ายขบวนตอนขึ้นเขานะฮะผมก็เลยขอแซงขึ้นไปอยู่กลุ่มหน้าจะดีกว่า เป็นไงพี่
สุดยอดครับ
แบนโค้งมาเรียบเลย
ดู ถนนถนนช่วยเราเยอะเลย ช่วยเรากระเด็นกระดอน
เป็นไงบ้างเฮียขี่ดีไหมครับ
โอ้ยเข้าโค้งมันมันล็อกไว้ที่สองร้อยฝ่า
อ่า
สองร้อยหกเองเข้าโค้งมันไม่ค่อยแข็งเท่าไหร่
เฮียมันเป็นอย่างเงี้ย
เป็นรูปตัววีเลย นี่นะ
อ่า
ยิงงานสามเหลี่ยม
อ๋อ
ไม่มีตรงนี้
อันนี้มันกลางออกเงี้ย
ใช่
โดนอะไรพี่ ไอ้อะยางมาต่อยเหรอ
ไปหน้าครับ ยังมาต่อยตรงไหนไม่รู้ครับ
โอ้ ขึ้นล้อคู่ก่อนนะพี่
เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยไปต่อแกะตรงแกะ
สวัสดีครับ จะไป
สวัสดีครับไปไหนมา
ท่าแร่ครับ
ท่าแร่โอ้ยไปที่เดียวกันด้วยนี่
ครับ ไปเที่ยวกันครับ
เจอกันเจอกันโอ้มา
อ่าตามหา คนขับ จี เอส ชื่อตานนท์ครับ หายครับ
ผมน้องนนท์ครับ
ไม่รู้หายไปไหน แจ้งทาง
<laughs>
บี เอ็ม ด้วยนะครับ
ว่าเอาคือว่านัดกันอยู่ปั๊มน้ำมันคือว่าเห็น
ใช่ครับ บอกว่าแต่งตัวตั้งแต่หกโมงแล้วก็หายครับ
<laughs> เพราะแหละ
ฝากด้วยนะ ฝากด้วยนะครับ ขับ จี เอส ครับ
เดี๋ยวนะถ่ายรูปไปในพี่ผอมไหม
จะให้ตอบยังไงดี
ซีเรียสอยู่อย่างเดียวเนี่ยนะ
อ่าขายาวอยู่พี่
อ๋ออยู่ในร่องเนี่ยพี่
ใช่ครับ มันยางมันเขย่า
อ๋อ พอมันร้อนมันน่าจะ กระเด็นจากตรงนี้ไปติดตรงนู้นแทน
จะดีใจไหมเนี่ย
ลั่นๆเลยลั่นๆมีมีกลุ่มอะไรบ้างพี่ของพี่กลุ่มชื่ออะไรนะ
โอ้เยอะอยู่ อ่าแอดเวนเจอร์อีสานครับ
Adventure อีสาน
ครับ
แล้วกลุ่มอะไรเห็นมา
อันนี้ไม่ไม่แน่ใจว่ากลุ่มกลุ่มไหนมา
เจอตรงปั๊มน้ำมันป่ะ
Adventure อีสานแล้วก็กลุ่มของพี่ก้องด้วยมั้งใช่ไหมกลุ่ม
ที่เราเจออยู่ปั๊มน้ำมันเมื่อกี้ป่ะ
ประธานก้องด้วยอันนั้นไม่แน่ใจ
ก็ ประธานกล้องก็แอดเวนเจอร์อีสาน
ในที่สุดเราก็เดินทางมาถึงจังหวัดสกลนครกันแล้วนะครับ บ้านโบราณตั้งอยู่ในตำบลท่าแร่อำเภอเมืองสกลนครก็คืออยู่ไม่ห่างจากตัวเมืองเลยนะครับที่นี่มีร้านกาแฟแล้วก็มุมนั่งเล่นให้เราพักผ่อนกับเพื่อนๆได้ด้วยนะครับที่นี่เราก็มาพบกับเพื่อนๆกลุ่ม biker ที่มาเที่ยวที่จุดเดียวกันนี้ด้วยก็เลยถือโอกาสเก็บภาพสวยๆมาฝากเพื่อนๆกันเลยนะครับ
เลยพี่ ไหลเกียร์สี่มาแล้วกะว่าจะไหลธรรมดาไงกลายเป็นโค้งหักแล้วขึ้นเนินมันต้อง change เกียร์
เติมเบียร์แล้ว
เจอกันอีก ไม่เบียร์ชิมชิมพี่ชิม
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม พบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ